เอาครับพอแล้วครับหมองลงครับไปใจละ มาฮอดแล้วครับจุดหมายปลายทางเขา นี่ ก็ เป็นโกบีครับ ซูเปอร์เอกครับ เอ เค สองร้อย นี่จะเป็นมองสต็อกลูกลังครับ นี่แหละครับหมองลงเขาเจ้าลงนี่ครับ ว่าเอาลงก่อนวะ อ่ะกระจอดนี่ละ เดี๋ยวครับพาลงมาเบื้องล่างครับ โอ้ประตูรุ่นใหม่ครับตัวนี้ ดึงง่ายเมียจังน้อย เออ เดี๋ยวครับลงไปครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ หลังจากเรียนมาลอยกูโลครับ มาหอนมองเท่ครับมองสต็อกลูกลังเป็น นี่ โอ้ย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 คือโลมแล้วมองหันน่ะ สีบวมบวมมาได้ครับตรงนี้ครับ พี่น้อง นี่ครับ มา บ่มีลม เอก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  เร็วมาเลยมาเลย เอกเอกเอก โอ้ โอ้ วู้ พอ ดำเลย เอ๊ะคือบ่ดำ ดำที่ล่ะ เอ๊ะคือบ่ดำ เดี๋ยวนะ ล็อกขางครับโอ้ลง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  บ่แม่นลงหรอกครับผมโมโห นี่ ล็อกขางไว้ครับ การหินเฮียในทาง บ้านนี้ก็จะทำการดำลูกครับนี่ มือขางพี่ครับพี่น้อง ครับ ฝากช่องน้ำเนื้อครับพี่น้องกอบพิลาชัยครับ ทางด้าน YouTube แล้วก็เพจครับใส่ชื่อเดียวกันครับกอบพิลาชัย dumptruck ไทยแลนด์ครับ เอาละครับ ไปไป ติดหลาย ติดหลายเติบอยู่ คุณครับติดติดหลายเติบอยู่ไหน เฮ็ดจังได ไปหาแนวแซกระบะ ไปถ่ายรูปเล่นอยู่บ้านนี่บ่มาแซกระบะออกบัดนี้ บ่ยังหลายเติบ ยังหลายเติบเฮ้ยมันติดจังซี่บ่ ให้กูฮู้ว่าแกลูกหลังเนาะ ไปเลยบ่ บ่บ่มีแนวแสะบ่ออกเด้อ ฮะ ซำนี้ล่ะบ่อ๋อก็ซั่น <laughs> ได้ซำนี้ครับ มันมีแนวแสะครับแมคโครเขาก็บ่อยู่ครับ เดี๋ยวรอ ตัวแม่ดำครับ